ถือเป็นเรื่องดีที่กฤษดาบุญราชปลัดกระทรวงมหาดไทยเซ็นหนังสือตั้งคณะกรรมการสอบสวนกรณีมีข้อครหาว่ามีการเตรียมเรียกเก็บเปอร์เซ็นต์จากงบยุทธศาสตร์หรืองบประมาณพัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัดปีงบประมาณ 2560 ตามแนวทางการสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนให้กับเศรษฐกิจภายในประเทศวงเงิน 190,000 ล้านบาทตามข้อมูลที่นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ออกมาเปิดเผยประมาณว่างบประมาณยุทธศาสตร์ต่างๆทั้งหลายทุกวันนี้มีการคิดเปอร์เซ็นต์มากกว่าเดิมตามข่าวก็ยังเรียกกันเรทเดิม 30-40% ไม่ต่างจากสมัยนักการเมืองเรืองอำนาจแต่รูปแบบอาจไม่จ่ายสดใช้ประโยชน์ต่างตอบแทนอื่นเพื่อความแนบเนียนในขณะที่ปลัดมท.เด้งรับสั่งตรวจสอบข้อเท็จจริงทางบิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยดูจะไม่ให้ราคากับข้อมูลของนายนิพิฏฐ์เท่าไหร่แถมตีกันเชียงว่าเรื่องการเรียกรับเปอร์เซ็นต์จากงบยุทธศาสตร์มันเกิดมาตั้งแต่ปี 2557 เนิ่นก่อนที่รัฐบาลนี้เขาจะเข้ามาท่านมท.1 รู้ถึงขนาดว่าเป็นเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมแสดงความมั่นใจสุดๆว่ากระทรวงคลองหลอดยุคนี้ไม่ยอมให้ใครมาทุจริตคอร์รัปชันเด็ดขาดฟังแล้วก็ได้แต่หัว <laughs> คนนี้ก็ยิ่งแล้วใหญ่ใครพูดไม่เข้าหูเพราะกวาดไปเป็นศัตรูเรียบพอนิพิฏฐ์ส่งสัญญาณเตือนไปยังมท.เท่านั้นแหละพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกรัฐบาลนอกจากจะไม่ชี้แจงข้อเท็จจริงแล้วก็สาวหมัดกลับทันทีว่ารัฐบาลได้ข้อมูลว่าอดีตนักการเมืองในจังหวัดสงขลาพยายามเป็นแกนนำชักชวนเกษตรกรในพื้นที่ให้รวมตัวกดดันรัฐบาลให้ช่วยเหลือเรื่องเมล็ดพันธุ์ภายหลังน้ำท่วมคลี่คลายพร้อมขอให้กลุ่มการเมืองนั้นยุติบทบาทตัวเองด้วยซึ่งก็ย่อมหมายถึงพรรคประชาธิปัตย์ที่เขาเป็นเจ้าของพื้นที่แดนสตออย่างแน่นอนสาดโคลนให้สกปรกไปตามๆกันเลย แล้วก็เป็นถาวรเสนเนียมอดีตสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ที่ออกมาแอนอกยอมรับว่าเป็นอดีตนักการเมืองในจังหวัดสงขลาที่ได้รับเกียรติจากโฆษกรัฐบาลพูดถึงพร้อมกับชี้แจงว่าก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาเขาได้รับความเสียหายจากภัยธรรมชาติจนทำนาไม่ได้มาหลายครั้งหลายคราติดต่อกันเขาก็เลยรวมตัวกันทำหนังสือมอบให้นายชัยวุฒิผ่องแผ้วอดีตสสสงขลาเพื่อยื่นขอให้ทางราชการช่วยเหลือเมล็ดพันธุ์ข้าวแต่ยังไม่ได้รับคำตอบและเกรงว่าจะล่าช้าย่างเข้าเดือนมีนาเมษาซึ่งเป็นฤดูร้อนน้ำเค็มจะหนุนทะลักเข้ามาในทะเลสาบสงขลาก็จะทำนากันไม่ได้อีกชาวนาจึงขอให้อดีตสสช่วยกันเร่งรัดทางการเท่านั้นแต่ก็ไม่วายถูกท่านนายพลไก่โอเหมารวมว่าปลุกระดมหวังผลทางการเมืองไปสินี่ เป็นประเด็นที่ต้องตามต่อในสัปดาห์นี้สำหรับปฏิบัติการชัยยะสยบไพรีอันเลื่องลือของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดวันนี้เห็นว่าจะนัดพูดคุยกันกับทางปปส.ปปง.เพื่อติดตามประเด็นต่างๆที่เกี่ยวกับคดีที่สังคมกำลังให้ความสนใจก็คงเป็นตัวของเบนซ์เรซซิ่งหรืออัครกิจวรโรจน์เจริญเดชสามีดาราสาวว่าที่คุณแม่แพทณปภาซึ่งเดินทางเข้าพบกับเจ้าหน้าที่แล้วหลังถูกจู่โจมตรวจค้นบ้านพักและออฟฟิศก่อนถูกยึดรถ Lamborghini คันงามที่เบนซ์เรซซิ่งแสดงความเป็นเจ้าของไปตรวจสอบความเชื่อมโยงกับเครือข่ายยาเสพติดของไซสนะแก้วพิมพาอัลคาโปนชาวลาวที่ถูกรวบไปก่อนหน้านี้ได้ฟังคำชี้แจงของเบนซ์เรซซิ่งเมื่อวันที่เข้าพบกับเจ้าพนักงานก็บอกได้คำเดียวว่าฟังไม่ค่อยขึ้นอุตส่าห์ได้เวลาไปคิดพล็อตเรื่องตั้ง1วัน1คืนประเด็นที่เน้นหนักๆก็เรื่องที่ว่าไม่รู้จักกับไซสนะแต่ประเด็นที่ขว้างงูไม่พ้นคอก็เจ้า Lamborghini คันงามที่เบนซ์เรซซิ่งดำน้ำไปตื้อๆว่ายืมเงินค่าดาวรถ6ล้านบาทจากณัฐพลหรือบอยนาคำผู้ต้องหาในเครือข่ายไซสนะเงินมากขนาดนั้นแต่กลับไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันให้มีน้ำหนักได้ ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็ปล่อยตัวไป standby รอเรียกเข้ามาให้ข้อมูลอีกครั้งซึ่งหนหน้าต้องมีหลักฐานเรื่องการยืมเงิน6ล้านที่ชัดเจนไม่เช่นนั้นรถก็โดนยึดเจ้าตัวก็อาจจะโดนคดีฐานฟอกเงินไปด้วย ไม่เพียงแต่รายของเบนซ์แฟนแพทยังมีดาราไฮโซลูกนักการเมืองอีกหลายรายที่มีความเชื่อมโยงกับแก๊งไซสนะและอาจจะเจอแจ็คพอตแตกชัยยะสยบไพรี 60/3 ไปเยี่ยมถึงบ้าน